มาตั้งพรรคการเมือง พรรคการเมืองถูกต้องตามกฎหมายพรรคการเมืองผิดกฎหมายนะครับการต่อสู้อีกแบบหนึ่งแนวทางที่ไม่เอาไปตามแบบนี้ละนะครับเข้าป่าจับปืนสู้ยึดอำนาจรัฐกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็มีแนวทางของการเปลี่ยนแปลงมีแนวทางของการต่อสู้มียุทธศาสตร์ยุทธวิธีชัดเจน
อืมค่ะ
นะครับ แต่แน่นอนถามว่าวันนี้เนี่ยปัญหาบ้านเมืองรู้ไหมว่ามันมีอะไร
เยอะแยะ
เยอะแยะและทุกคนก็รู้เหมือนกันเพียงแต่ว่าไอ้ที่รู้เนี่ยนะจะทำยังไงแก้กันแบบไหน
ค่ะ อืม
ถ้าแก้กันแบบเก่าก็อย่างที่บอกว่าโอเคถ้ายังนักการเมืองยังเป็นแบบนี้
ค่ะ
คณะที่ที่ที่ขับไล่มาก็ไม่เอาไง ถูกไหมครับ
โดยสรุปก็คือเหมือนกันว่าไม่เอา
อ่า ก็
รับไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตเอ่อขัดจังหวะนิด
อ่าโอเค
ค่ะ
นึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกรงจะเข้าใจผิดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมเห็นด้วยคุณพิเชษฐ์อย่างยิ่งนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณเนี่ยผมว่านี้ล้มเหลว
ค่ะ อืม
แต่ที่ผม อาจจะกล่าวไปไกลกว่าคุณพิเชษฐ์เพราะว่าผมก็รบกลับมาไม่ไม่ไม่ใช่แค่รบกับรัฐบาลทักษิณมาเท่านั้นผมเคยรบกับประชาธิปัตย์รบกับความหวังใหม่
ค่ะ
ผมบอกได้ว่า รัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ล้มเหลวเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะรัฐบาลความหวังใหม่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมาเป็นชวนสองก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยที่ผมมาถึงจุดหนึ่งอันนี้อาจจะอายุ
ค่ะ
มากแล้ว รบกันมานี่เป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการทางรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์มาก็สิบกว่าปีนะครับเรียนมาอีกสิบกว่าปีแล้วก็เอาออกมารบอีกสิบกว่าปีวันนี้ก็หกสิบละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมขาวละผมบอกได้ว่า วันนี้เนี่ยถ้าหนึ่งถ้าเพียงเป็นการล้มพรรคหนึ่งเพื่อให้อีกพรรคหนึ่งเข้ามาเจ๊งแน่
ค่ะ อืม
อันที่สองถ้าสมมุติว่าล้ม พรรค ยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วเอาทหารเข้ามาซึ่งวันนี้ก็ได้กลิ่นละพอเห็นคุณประสงค์สุนทรีไปไปไปที่นั่นนะฮะแล้วก็เสอ้ายเองก็หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าก็เป็นเพื่อนสนิทรุ่นเดียวกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคุณสุรยุทธ์จุลานนท์
ค่ะ
นะครับพลเอกสุรยุทธ์ก็รู้อยู่แล้วว่าหลังสิบเก้ากันยายนถ้ามาทหารเข้ามาก็พังอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องอันนี้ต้องคิดให้ดีไม่เอาประชาธิปัตย์ไม่เอายิ่งลักษณ์ไม่เอาประชาธิปัตย์และไม่เอาทหารคุณจะทำอะไรคุณก็ไม่เหลืออะไรแล้วคุณก็ต้องเหลือรัฐบาลประชาชน
อืม ค่ะ
อันนี้มันเป็นโจทย์ซึ่งค่อนข้างจะทริกกี้และซับซ้อนเพราะว่าเราพูดถึงการยึดอำนาจรัฐแต่ไม่มีทหาร
ค่ะ
ยึดอำนาจรัฐโดยประชาชนทำยังไงแต่มันทำได้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าปี สองพันสิบเอ็ด ตูนิเซียก็ทำมาแล้ว
ค่ะ
ปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่มะนิลาก็ทำมาแล้วแต่พี่ที่มะนิลาเนี่ยโดยโคราซอนอาคิโนเนี่ยวันนั้นกับคาร์ดินัลซินเนี่ยนะครับ วันนั้นไอ้แรงแรงดลบันดาลใจของชาวมะนิลาใน หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ย นะครับ
ค่ะ
มาจากแบงคอก หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สิบสี่ ตุลา
อืม
เนี่ยผมว่าโจทย์เนี่ยแต่วันนั้นนะมันน่าเสียดายที่ว่าพอไอ้หนึ่งเก้าเจ็ดสามหรือสองห้าหนึ่งหก สิบสี่ตุลานั่นนะไอ้วันนั้นคุณพิเชษก็ผม
ค่ะ
วันนี้ก็ยังผมดำนะครับแต่วันนั้นก็อายุคงหนุ่มๆนะ
ค่ะ
เพื่อนผมผมก็เรียนประมาณปีสี่ผมหลังคุณธีรยุทธ์บุญมีรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
แต่แต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะผมอยู่เมืองนอกแล้วตอนนั้น
ค่ะ
ที่มันน่าเสียดายก็คือโอ้โหเราใช้ความสามารถแล้วก็ เลือดเนื้อเพื่อที่จะได้มา ซึ่งอำนาจไปล้มไปล้มทรราชตนหนึ่งแต่ภายในเวลาไม่กี่เดือนเราก็เอาอำนาจที่เราได้มาจากการล้มทรราชตนนั้นเอามาให้ทรราชตนใหม่ใช่ไหมฮะในเวลาอันสั้นแต่ผมหวังเชื่อว่าถ้าสมมุติเราสามารถที่จะใช้โมเดล
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ ตุลาหรือว่าตูนิเซีย สองพันสิบเอ็ด หรือว่ามานิลา
มะนิลา
หนึ่งเก้าแปดหก ได้เนี่ย ผมเชื่อวันนี้ รุ่นนักต่อสู้แบบคุณพิเชษฐ์พวกเราผม คุณพัชชายังผมนำอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมดูดูนักต่อสู้นี่กับผมดอกสีเหลากัน สีดอกเหลากันเยอะแล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้าได้อำนาจได้ได้อะไรนะได้เงื่อนไขคล้ายๆกับสิบสี่ตุลาเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถพลิกประเทศได้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่อันนี้ต้องคิดให้หนัก
ค่ะ
อย่าทำเพียงเพราะว่าความ ชิงชังข้างแค้น พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคไทยรักไทยหรือ อะไรนะ พลังประชาชนสมัยก่อน
พลังอืม ค่ะ
หรือผมผมก็สู้รบกับคุณทักษิณมานานแต่ว่าผมไม่เคยเอาเป็นอารมณ์เป็นส่วนตัวเพราะว่าท้ายสุด ถ้าเราไม่ระวัง เราจะจบลงด้วยการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วได้คนใหม่ขึ้นมาซึ่งทำเหมือนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณอย่างไรอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ โดยสรุปทั้งสองท่านจริงๆแล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเพื่อที่จะทำเพื่อประเทศชาติแต่ว่าอาจจะมีการมองในมุมมองที่แตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับ
รุ่นแต่ละรุ่นก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปก็มองแตกต่างกันไปณวันนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อันนี้น่าจะรุ่นเดียวกันมั้งผมว่าน่าจะรุ่นเดียว
อ่าฮะฮะผมผมผมหลังอาจารย์หลังอาจารย์สามปีฮะ
นิดหน่อยหลังหลังนิดหน่อยไม่กี่ปีฮะ
ค่ะนิดหน่อยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่
รุ่นไล่ตันกัน
พฤศจิกายนเป็นณวันนี้ก่อน
ครับ
ท่านมองว่าจะบอกกับประชาชนที่จะเรียนเชิญประชาชนที่จะไปร่วมกับเซอ้ายหรือว่าไปร่วมกับคนไทยส่วนใหญ่ของชาติไทยหรือว่าคนไทยกลุ่มที่เห็นความสำคัญของความเป็นอยู่และความคงอยู่ของไทย
ครับ
ท่านจะบอกกับประชาชนกลุ่มนี้ว่ายังไง แนวทางต่อไปกำลังใจที่หลายๆฝ่ายอาจจะรู้สึกว่าทำแล้วเพื่ออะไรทำแล้วได้ประโยชน์หรอ
ก็ เอาอย่างนี้ถ้ามันต้องตอบคำถามนี้ด้วยตัวเองนะ
ค่ะ
ใครมาตอบแทนไม่ได้หรอก
อืม
ผู้เข้าร่วมต้องตอบเอง
ว่าเราเรา เรา เราอยู่อย่างเนี้ยยังไง ถ้าอยู่สบายดี ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะเช้าขึ้นมาตื่นนอน
ใช่
ล้างหน้าแปรงฟันออกกำลังกายอยู่กับครอบครัวมีความสุข ออกไปก็วุ่นวายท่านก็นอนอยู่กับบ้าน
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
อืมใช่ครับ
นะ แล้วก็คนอีกแบบหนึ่ง ตื่นแต่ตีสี่ นะครับ เสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่านะออกมานอกบ้านก่อนจะขึ้นรถเมล์ก็ยืนรอเข้าแถว
ค่ะ
อืม
นะครับอาจจะนั่งเข้าแถวเข้ามอไซค์ก่อน
อืม
ออกมาปากซอยเสร็จมาเข้าแถวเพื่อขึ้นรถเมล์มาถึงที่ทำงานเจ็ดโมงครึ่งนะครับซื้อกับข้าวใส่ถุงมาสองถุงนะครับสำหรับมื้อเช้าและมื้อกลางวันด้วยนะครับขึ้นไปเสร็จปั๊บก็แปดโมงครึ่งพอดี
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็กินข้าวนะเจียดเจียดเจียดเวลาหน่อย
อืม
รอถึงเที่ยงเที่ยงก็เอาข้าวที่ห่อมากินต่อ
อืม
ค่ะ
จนถึงห้าโมงเย็นก็เลิกนะครับ
วิถีชีวิต
นะวิถีชีวิต
ใช่ใช่
แล้วก็กลับไป
ครับ
พอสิ้นปีปั๊บหนี้สาธารณะของตัวเองก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ค่ะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทต่อปี
ครับ
นะปีหน้าก็เป็น เจ็ดหมื่นอีกปีก็เป็นแสนหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ แล้วก็พอเจ็บไข้ไม่สบายตายแล้วเอาเงินที่ไหน
ครับ
ไม่มีละ
อืม
ถ้าพอใจแบบนี้ก็อยู่ไป
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้า
นะ
เออเนี่ย
ได้ไม่มีปัญหา
ใช่
อืม
อยู่ไปสิ
อันนี้อันนี้ใช่ผม
อ่า
ค่ะ
เห็นเห็นด้วยเลย
อืม
แล้วจริงๆเนี่ยคุณประชาโจทย์ที่ผมตีเนี่ยค่ายคุณพิเชษฐ์
อ่า
ค่ะ
มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง
โดยประชาชน
เพียงแต่ว่าโดยประชาชนด้วยไม่มีทางอื่นเพียงแต่ว่าโจทย์อันนี้ผมบอกว่าขอให้ระวังให้ดี
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่โจทย์รุมตืบทักษิณ
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่โจทย์ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณแต่เป็นโจทย์ล้างบางการเมืองไทยซึ่งมันกว้างกว่านะครับและอันนี้เนี่ยของผมเอ่อเราเลยทำขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนะครับเพราะว่าเราเรากะว่าอันนี้อาจจะเป็นอะไรนะการนำร่องหรือว่าปิดท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ทำในในนามสถาบันศาสวัตเพราะว่าเรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเห็นไอ้ความสำคัญและพลานุภาพและพลังของประชาชนที่จะออกมา เราต้องการให้ พลังของประชาชนไม่ได้เป็นพลังของไก่หัวขาด
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็เลยจะจัดสัมมนาเนี่ยชื่อล้างบางการเมืองไทยอันนี้โดยสถาบันศาสวัตนะครับและอันนี้ก็มีเนี่ยจะเรียนเชิญก็พี่ไพศาล
ค่ะพืชมงคล
พืชมงคลของเราพี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีนักวิชาการอาจารย์ประสาทมีแต้มเรื่องเกี่ยวกับพลังงานอะไรเนี่ยแล้วเราก็จะมาพูดเนี่ยสามเสาติดกันเลย
ค่ะ
คือเสาที่สิบเจ็ดนะครับ
อืม
พฤศจิกาแล้วก็ยี่สิบสี่อันนั้นก็จะก่อนใกล้ๆกับของเสอ้ายเหมือนกัน
งานสองนะครับครับ ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกอีกเสาหนึ่งก็คือหนึ่งธันวาคมที่ อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาเนี่ยครับนะครับถ้ายังถ้าถ้าจะกรุณาก็เวลาช่วงบ่ายนะครับก็
ค่ะ
สิบสองสามสิบ
เขาเขา
ถึง สิบเจ็ด
เออ
ค่ะ
จุดศูนย์ศูนย์
save ไว้แล้วฮะฮะ save ไว้แล้ว
นะครับถ้าทำให้ได้ก็จะขอบคุณมากครับ
ฮะ ทีนี้ผมขออนุญาตอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งถ้าอีกด้านหนึ่ง
ค่ะค่ะท่านพิเชษต่อค่ะ
นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเป็นของเรา นะเช้าขึ้นมาแปดโมงเราก็เคารพธงชาติ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพออ่านหนังสือพิมพ์พอเห็นอะไรพอมีส่วนตรงไหนไปที่ไหนก็คุยปั๊บ โอ้โหเรามีรัฐบาล ที่มีนายกรัฐมนตรีที่ทำขายหน้าทุกเรื่องนะครับเรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้านางยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะครับ ประเทศนี้นะนะเอาชื่อหกสิบล้านคนใส่ในกล่องแล้วเด็กมาจับ เบอร์ใครก็เป็นคนนั้นก็เป็นได้ทั้งประเทศเชื่อว่าอย่างนั้นเนี่ยนะถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วประเทศนี้ โอ้จะมีรัฐมนตรีสักคณะหนึ่งที่จะมาแก้ปัญหาบ้านเมืองนะครับรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าทักษิณว่ายังไง
อืม
อนุญาตไหมให้เป็น ถ้าอนุญาตเป็นได้
ค่ะ
แล้วก็เวลานี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับคุณอยากจะเติบโตทางชีวิตราชการใช่ไหม
อืม
นะถ้าคุณอยากเติบโตชีวิตราชการตั้งแต่เป็นปลัดน้อยๆจนถึงปลัดใหญ่สุดนะเรียกว่าจนถึงปลัดกระทรวงเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้อง โค้งคำนับแล้วก็เข้าไปพี่นอกพี่เทาแล้วทำทุกอย่างที่ให้นักการเมืองพอใจ
อืม ค่ะ
นะคุณก็จะได้เป็นคุณพอใจอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
นะครับหรือคุณทนไม่ได้กับบรรยากาศแบบนี้สภาพอย่างเนี้ยถ้าทนไม่ได้คุณก็ออกมา
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่องของคุณเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของประเทศชาติเป็นเรื่องของทุกคน
อืม
เขาถึงต้องการคำตอบเขาถึงต้องการความรู้สึกร่วมกันว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีต่อไปจะชื่ออะไรจะมีนายกไม่มีนายกแต่ว่าทุกคนบอกว่ามันก็ต้องพักการเมืองไปก่อนหยุดระบบแบบนี้สักสี่ซ่าห้าปี
จะเป็นแบบไหน ค่ะ
บางคนบอกว่ามันน่าจะมากกว่านั้นเอาละผมว่านั่นไม่ต้องมาเถียงกัน
เป็นเรื่องอนาคต
เออจะมาเถียงกันทำไมนะครับเอาว่าวันนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเห็นด้วยในหลักการกันแบบนี้นะครับยี่สิบสี่ก็ออกมาแสดงความรู้สึกนะครับแล้วก็ก็ไม่ต้องการปฏิวัติเหมือนกับที่อาจารย์ว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคนออกมาล้านคนเนี่ยเสียอายก็บอกว่ารัฐบาลคุณอยู่ไม่ได้คุณต้องไป นะเราก็ไม่ให้คุณอยู่แล้วไอ้นี่คือนี่คืออำนาจของประชาชนที่มาทวงคืนอำนาจของเขา
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะทั้งสองท่านก็
ก็
เออ
เน้นอำนาจของประชาชนทั้งคู่
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้แก้คำพูดนี้ต้องการปฏิวัติรัฐประหารนะครับของ
ค่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
ผมเนี่ยแต่เป็นการปฏิวัติโดยประชาชนนะครับ
อ่าอ่าครับครับ
ประชาชน
ครับอ่าฮะเอาตรงนั้นนะนะ
ไม่เป็นไรผมผมไม่ติดใจละปฏิวัติรัฐประหารหรือไม่นะ
ใช้ใช้ใช้คำนั้นอันนี้คือการยึดอำนาจรัฐแล้วผมว่าผมว่าคงจะต้องเลิกเหนียมอายกันนะ
โอเค โอเค ฮะ อ่า
ค่ะ
อ่า
ครับแล้วก็ไม่อ้อมค้อมตรงไปตรงมา
โอเค
อันนี้คือการยึดอำนาจ
ค่ะ
ครับ
รัฐครับ
ค่ะอีกสักนิดนึงนะคะในประเด็นของท่านพิเชษฐ์ค่ะ
อ่า
ท่านพิเชษฐ์มีความเห็นยังไงกับเรื่องที่จะเกิดลำดับต่อๆไปในการตั้งคำถามต่างๆไม่ว่าจะเป็นของท่านของอาจารย์วุฒิพงศ์ก็ตามแต่หรือของฝ่ายตรงข้ามเลยที่มองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเจนมันไม่ได้มีความมั่นใจได้ว่าจะแก้ปัญหาการเมืองที่มันที่มันเละเทะที่มันมีแต่ปัญหาณวันนี้ท่านพิเชษฐ์จะบอกว่ายังไงอะคะ นอกจากนอกจากบอกว่าให้ประชาชนคนไทยถามใจตัวเองว่ารับได้ไหมกับสิ่งที่เป็นอยู่
แล้วถ้าสมมุติผมบอกว่า นะเหมือนกับที่เวลาเขาหาเสียงกันเนี่ย
ค่ะ
นะบอกว่าเอาละถ้าผมมาล้มรัฐบาลนี้ได้ผมมาเป็นรัฐบาลนะครับผมจะให้ค่าแรงห้าร้อยบาท
อืม
ต่อวันขั้นต่ำ
ค่ะ
คุณพอใจใช่ไหม
อืมพอใจจริงหรือ
เนี่ยหรือนี่เหรอคือความพอใจ
อืม
นะถ้าเอาความพอใจอย่างนี้นะนะผมว่ารัฐบาลไหนก็ได้มันพูดได้งั้นอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
หาเสียงไปเรื่อย
แต่วันนี้เนี่ยเรารู้ว่าปัญหาของบ้านเมืองคืออะไร
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเนี่ยมันต้องทำกันแบบไหนทำอย่างไรเราบอกว่าถ้าให้ปล่อยเลือกตั้งแบบนี้ไปเนี่ยในที่สุดเนี่ยนะครับเหมือนกับที่เขาปรามาสไอ้พวกที่มาเนี่ยมันไม่มีทางไปทั้งนั้นแหละนะ
อืม
สอบตกกันทั้งนั้นแพ้ทั้งนั้นก็แน่นอนถ้าสู้กับคุณแบบนี้ก็ตกทุกทีอ่ะ
ยังไงก็แพ้
ถูกไหมครับนะมันก็แพ้ก็คุณแจกผมไม่แจกอ่ะ
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับก็ระบบมันเป็นอย่างนี้มันนี่คือความล้มเหลวของระบบ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ความล้มเหลวของระบบผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้ายิ่งลักษณ์ลาออกนะอาจจะอาจจะมีนายกชื่อเฉลิมแต่ถ้ายิ่งลักษณ์ยุบสภาอาจจะมีนายกชื่อพานทองแท้
อืม
ถูกไหมครับเขาไปลงสสสิถูกไหมครับแล้วถามว่าโอเคถ้าอย่างนั้นผมก็จะไปแข่งกับคุณในแบบนี้
อยากได้ไหม ค่ะ
ผมว่าอย่าไปคิดมากถึงขนาดว่าเอาเป็น paper เลยว่าผมจะทำอะไรหนึ่งสองสามเหมือนกับนโยบายรัฐบาลแล้วมาบอกว่าประชาชนเอาไม่เอา
อืม อืม
วันนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าที่เขามาทำ paper ให้เนี่ยคุณพอใจไหมว่าไอ้จำนำข้าวเนี่ยนะวันนี้สี่แสนล้านเนี่ยมันโกงกันไปแล้วสามแสนเนี่ย
อืม
พอใจใช่ไหมกับกระดาษแผ่นเนี้ย ที่เขียนมาเนี่ย นะถ้าพอใจอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรถึงบอกไงเพราะฉะนั้น
ก็อยู่ไป
ถามว่าเราต้องการและก็ต้องการคำตอบว่าโอเคใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีล่ะ
ค่ะ
เออจะแก้ปัญหาอะไรบ้างล่ะวันนี้เนี่ยปัญหาเต็มบ้านเต็มเมืองรู้กันหมดทั้งนั้นอ่ะนะครับนักการเมืองคอร์รัปชันแบบที่อาจารย์วุฒิพงศ์ว่าเนี่ยก็ติดคุกอย่างเดียวนี่
ใช่ ค่ะ
ก็ต้องทำอย่างเงี้ย
อืมใช้กฎหมาย
นะอันนี้นโยบาย นักการเมืองโกงติดคุก
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอเคติดคุกทั้งพ่อทั้งลูกถ้าลูกไม่ทำก็ไม่เป็นไร
อืม
ใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยนะพ่อบอกว่าพ่อไม่เป็นรัฐมนตรีเอาลูกเป็นรัฐมนตรีได้
<laughs> ค่ะ
อาจารย์เราบอกว่าโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าพ่อมึงโกงกูเอาแต่พ่อพ่อไม่เอาลูก
อืม
ถูกไหมครับไม่ใช่มรดก
อืม
ไม่ได้สืบทอดกันต่อได้นะแต่ว่าเราอยากจะเห็นสิ่งใหม่ๆนะครับที่บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาเป็นแบบอย่างให้กับเราเยอะแยะแล้วเราก็ทำได้แต่เราทำไม่ได้ณเวลานี้เพราะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ อืมก็ต้องทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก่อนเพื่อที่จะทำได้ในอนาคต
อ่า เอาแน่นอนใช่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจะไปทำได้ไงอืม
อืมค่ะท่านค่ะก็ท่านผู้ชมก็ได้ฟังแนวคิดในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาประเทศนะคะไปในแนวทางที่ดีขึ้นแล้วก็สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่เราทุกคนในประเทศไทยแล้วนะคะจากทั้งสองท่านทั้งท่านพิเชษฐ์แล้วก็ดรวุฒิพงศ์ค่ะประชาชนคนทางบ้านที่กำลังฟังอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะมาร่วมกันคิดเห็นแล้วก็ส่งเสียงนะคะผ่านทางโทรศัพท์ได้ค่ะที่หมายเลข
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม และ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ ค่ะรวมไปถึงทาง เอส เอ็ม เอส นะคะที่หมายเลข สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะโดยพิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะซึ่งสุดท้ายของรายการกลับมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่